บ้านเฮาให้โชคสวัสดีซี่สู้ผู้สู้คนกับผม มาแล้วพี่น้องลาวพัฒนาเซียนเขมราฐเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเซียนเขมราฐ วันพุธที่สิบเก้า กุมภาพันธ์สองห้าหกแปด ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี่ออกนี่เนาะพี่น้องนี่เนาะ เลขบนนี่ออกกัน หนึ่งเจ็ดหก เลขล่างสี่หนึ่งพี่น้อง เห็นบ่ อันนี้คือผลมือวันที่สิบเจ็ดนี่ เมื่อคืนนี่ ลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ เนาะมาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง เซียนเขมราฐแหละเลขเพิ่นก็บ่ได้หลายคู่เนาะพี่น้องเนาะ เลขเพิ่นก็บ่ได้หลายคู่หลายหาง เพิ่นก็จับให้สี่คู่ทุกงวดแล้วพี่น้อง เลขเพิ่นบ่หลายดอก เอามาเบิ่งกันน้ำกัน ได้ตัวใด อ่ะมาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง วัน วันพุธเนาะ สิบเก้า ลาว เลขติดบนล่าง สี่ ห้า หกพี่น้อง สี่ห้าหก เลขติดสี่ห้าหก เพิ่นก็มาเน้นให้สี่กับห้าอ๋อ เด่นสี่ เด่นสี่กับห้า เมื่อคืนนี่ก็มาสี่หนึ่งนะ พี่น้องมักน้ำอยู่มักน้ำเพิ่นบ่พี่น้อง สี่หนึ่ง เมื่อคืนนั้นมาสี่หนึ่งล่ะ มาอีกอยู่บ่ ถ้าพี่น้องบ่มักเฮาก็ตัดออกได้เด้อพี่น้องเด้อ หาหนึ่งนี่ก็คือ แต่สี่หนึ่งที่เมื่อคืนมันออกไปล่ะ หนึ่งหก พี่น้องมักบ่ หนึ่งแปด บ่มีในบ่มีในเลขกัน บ่มีในเลขติดเนาะพี่น้องเนาะบ่มีในเลขติดเฉพาะหนึ่งแปดนี่เพราะว่าเลขติดของเพิ่นมันเป็นสี่ห้าหกเด้ บาทนี้หนึ่งก็บ่มีแปดก็บ่มีแต่ว่าจับคู่เพิ่นมีแปดเนาะพี่น้องเนาะ จับคู่มีหนึ่งแปด ของเพิ่น เท่านี้ล่ะพี่น้อง เซียนเขมราฐเพิ่นสิให้จังซี่ ทุกงวดเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดนะพี่น้อง สี่คู่จั่งซี่ทุกงวดนะ เพิ่นบ่ให้หลาย ก็คือง่ายๆก็สำหรับผู้ทุนหน่อยจังซี่ก็จัดได้นะพี่น้องเลขมันหน่อยคู่ เลขเซียนเขมราฐ <coughs> โอ้ย ขอโทษขออภัยพี่น้อง คันบ่มักเพิ่นจับคู่สี่คู่นี่ สี่หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งแปดนี่คันบ่มัก ก็หามาใส่สี่ห้าหกได้เด้อพี่น้องเด้อ หามาใส่สี่ห้าหกของเพิ่นได้ ของเซียนเขมราฐ เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อ เซียนเขมราฐ นี่ลายมือของเพิ่นหรือว่าสิแคปเอาลายมือของเพิ่นนี่ก็ได้พี่น้องนี่ตัวเดียวกันนะ เซียนเขมราฐ น้องเฮาก็แคปหน้าจอตามนี้ถ้ามักก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ก็ขอบุญขอบคุณเซียนเขมราฐหลายๆขอ ให้พี่น้องเฮามันๆเฮงๆปังๆกัน มื้ออื่นนี่ เอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ้านเฮาให้โชค สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม